มีแฟนแล้วเปลี่ยนไป เกรทแฉแหลก อาเล็กคลั่งรัก อยากแคปแชทมาแฉ เป็นไข่แดงแห่งแก๊งคนดีที่ไหนไปซะแล้วค่ะสำหรับหนุ่มเกรทวรินทรเหตุก็เพราะเพื่อนๆคนอื่น ทั้งเจมส์จิรายุ บอยปกรณ์ และอาเล็กธีรเดช ต่างก็มีหวานใจเป็นตัวเป็นตนกันไปหมดแล้ว เหลือก็แต่พี่เกรทของสาวๆนี่ล่ะค่ะ ที่ยังครองความโสดไม่ตกร่องปล่องชิ้น ประกาศตัวคบหาสาวคนไหนสักที ล่าสุดหนุ่มเกรทเปิดใจแฉเพื่อนๆร่วมก๊วน ว่าใครกันที่มีแฟนแล้วเปลี่ยนไปที่สุด และใครคลั่งรักมากที่สุดซึ่งงานนี้หนุ่มเกรทยกให้บอยปกรณ์คือคนที่เปลี่ยนที่สุดค่ะ แต่ถ้าคลั่งรักที่สุดก็ต้องยกให้อาเล็กธีรเดชไปครองแบบไร้คู่แข่ง เพราะหลังเปิดตัวคุยกับสาวโบเมลดา อาเล็กก็เปลี่ยนไปมากๆ จนอยากแคปแชทที่คุยกันมาแฉเลยทีเดียว เพราะเจ้าตัวคุยกับใครเป็นอันต้องบอกค่ะ ค่ะ แล้วก็ค่ะไปซะหมด กระทั่งคุยกับตนก็ยังใช้คำว่าค่ะ น่ารำคาญสุดๆเลย โดยหนุ่มเกรทเล่าว่า บอยปกรณ์ตั้งแต่เขามีความรัก ผมว่าเขาดูมีความสุขขึ้นนะ ดูแฮปปี้ จริงๆก็ได้มีโอกาสคุยไลน์กัน จะนัดไปกินข้าว ก็ถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง มันก็บอกว่าดี ดีมากๆ ลองมีสิ ก็เป็นเรื่องที่น่ารักทุกๆคนเลย ผมก็ยินดีกับเพื่อนๆด้วย ส่วนคำถามที่ว่าเพื่อนๆมีแฟนกันหมดแล้ว เมื่อไหร่จะมีบ้างจะมีแฟนไม่เห็นต้องเอาเพื่อนมากดดันเลย ถ้ามันถึงเวลาก็มี ผมไม่ได้เอาปัจจัยภายนอกมาเร่งเร้าตัวเองเลย จะมีช้ากดดันไหม อายเพื่อนไหม ผมไม่คิดตรงนั้นนะ เราแค่รู้ตัวเราว่าเราแฮปปี้กับอะไร ถ้าสมมุติวันหนึ่งเราเจอ หรือมันถึงเวลาที่เหมาะสม ผมว่าก็คงมีเองแหละ เพียงแต่ตอนนี้ต้องตอบคำถามบ่อยเท่านั้น ผมไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะ แต่ณวันนี้ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอใครไม่ได้ขวนขวาย ผมรู้ว่าไม่มีใครเชื่อผมหรอกว่าผมไม่มีใคร อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย